และนี่คือ mob monster ใน Minecraft ที่โคตร rare และหายากที่สุดในเกม มาดูว่าอันไหนเนี่ยจะเป็นเรื่องจริง หรือโกหก และถ้าคุณคิดว่าสิ่งที่คุณกำลังเห็นนั้นมันคือเรื่องจริง ผมขอกำลังใจโดยการกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์1แชร์ให้ถึง 1,000 ไลค์ 1,000 แชร์เลยครับ ถ้าคุณไม่เชื่อคอมเมนต์ใต้คลิปด้วย คุณผู้ชมเห็นไหมว่าตรงนั้นคืออะไรฮือ ปุ่มไลค์ไง ถ้าไม่กดไลค์ผมมาสั่งปิดเกม Roblox ถาวร แล้วมันเริ่มต้นด้วยจากคลิปนี้ครับ คลิปแรกโอกาสเกิดขึ้นแค่ 3% เท่านั้น คือเขาจับชาวบ้านเนี่ย ไปใน biome swamp หมอ รู้สึกว่าจับเป็นชาวบ้านจาก biome plains ด้วยนะ จับเข้าไปในบ้านเรียบร้อย แล้วก็ขังมันถาวรใช่ไหมอ๋อมันมีชาวบ้านอยู่แล้ว คือมันจับมาก่อนหน้านั้น เขาให้ขนมปังทำไมอ่ะ แล้วเขาก็ปิด เดี๋ยวอย่าบอกนะว่ากำลังจะผสมพันธุ์หรอ เดี๋ยวหัวใจขึ้นได้ยังไงฮะ เดี๋ยวทำไม ว้าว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 ไอ้เจ้าหมอนี่มันอืมกันแล้วลูกออกมาเป็น villager ที่เป็นแบบ biome swamp หรอ มันเป็นไปได้ด้วยเหรอเนี่ย เอาล่ะ อย่างแรกเดี๋ยวเราต้องไปลักพาตัวชาวบ้านก่อน ไอ้ซูโรอยู่ไหนเนี่ยน้อง มาช่วยหน่อยเร็ว ใช่แล้วเพื่อนอย่างนั้นแหละ เราต้องลักพาตัวชาวบ้านมาเยอะๆวันนี้
เออ
เอ้ยใจเย็น
ได้เลยเพื่อน ต่อไปไกลๆเลย ต่อไปเป็นรถไฟที่ยาวที่สุดในโลก
เฮ้ย เอาล่ะผมเชื่อมายังตรงหมู่บ้านนี้เรียบร้อยแล้วครับ เราต้องลักพาตัวชาวบ้านชั้นยอดไปเลยดีกว่า ฟับมานี่เลย มานี่เลย มานี่เลย โอเค เดี๋ยวเราไปร้องหน้าดีกว่าครับคุณผู้ชมให้เป็นหน้าที่ของไอ้ฟ้าไป
เออไปแล้วไปแล้วเออไปแล้วไปแล้วหนึ่งตัว กำลังไป
ทำเพื่อเราได้ชาวบ้านพันดีมาแล้วหนึ่งคน ขอทำการส่งตัวแกไป biome swamp เลยละกันมาดูด้วยว่าตัวแรกของเรานั้นจะอยู่รอดปลอดภัยดีหรือเปล่า เอ็งว่าไงน้อง
เออกลัวตัวแรกของเราน่าจะอยู่รอดปลอดภัยดี
เข้าไปแล้วสวยส่งไปเข้าไปเยอะขังไว้ในนี้ถาวรขังไว้สวยเดี๋ยวเราไปส่งอีกตั้วหนึ่งก่อนอีกตัวหนึ่งเรียบร้อย
เออเข้าไปแล้ว โอ โหเข้าไปแล้ว
เข้าไป สวยสวยขัง เดี๋ยวขออนุญาตดูหน่อยดิเราขัง villager 2ตัวในต่าง biome ต่างที่เรียบร้อยแล้วครับขั้นตอนต่อมาเนี่ยเหมือนในคลิปเราต้องโยนขนมปังใช่ปะเขาจะอืมกันไหมวะ
ไม่รู้อ่ะ
โยนให้แล้วก็ไปละไฟปิดประตู
นี่แอบดูบ
ปิดให้มันอยู่ส่วนตัว
นหลังคา
ดูดิว่าจะเป็นอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวเราทิ้งไว้สัก10 นาทีนะครับเฮ้ยผมรู้สึกว่าผมได้ยินเสียงอะไรแปลกๆแต่เดี๋ยวทำไมรู้สึกว่าชาวบ้านมันเริ่มแปลกไปจากเดิมป่ะ
เออนั่นสิมันเริ่มขึ้นหัวใจ
โย่
โอ้มันกำลังรักกัน
หรือว่า มันได้แล้ว
มันออกมาแล้ว
มันไม่เห็นเหมือนในคลิปเลย
เอออันนี้เป็นอะไรเนี่ยชาวบ้านจอชาวไร่เนี่ย
<laughs> ชาวบ้านไปอมสวอมเดี๋ยวตอนแรกมันต้องออกลูกเป็นชาวบ้านตัวเล็กเบบี้ชาวบ้านไม่ใช่หรอ
โอ้แต่นี่ชาวบ้านตัวโต
เดี๋ยวแต่ว่ามันเหมือนมันดีกว่าป่ะจะได้แบบไม่ต้องข้ามในวัยเด็กไปเลยมาถึงก็โตเลย
ชาวบ้านกินยาเกินขนาด
คุณผู้ชมว่ากี่คะแนนนะครับก็ลองคอมเมนต์ดูถือว่ามันก็แบบกลางๆเนาะไม่ถึงกับจริงหรือปลอม
กูให้ประมาณสัก3/4พาย กำลังสอง
และคลิปพิสูจน์ที่ 2 จากไอ้เจ้าผู้เล่น player beta test มันเขียนเอาไว้ว่าโอกาสเกิดขึ้นเนี่ยแค่ 1.1% เว้ยเพราะมันทำอะไรเนี่ยเอาเบ็ดตกปลาเกี่ยวแมงมุมแล้วก็ดึงมันลงมาเหรอเฮ้ยทำไมมันไม่ลงมาฮะเอ๊ะเดี๋ยวปกติมันต้องดึงลงมาไม่ใช่เหรอเอ้ยแล้วควันอะไรอ่ะโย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 การเกิดขึ้น โย คุณผู้ชม เห็นอะไรเหมือนผมไหมครับโอ้นี่มันหลังจากเกี่ยวเบ็ดตกปลาเสร็จโอ้ my god แมงมุมมันกลายเป็นขายาวเลยอ๋อที่มันไม่ยอมลงมาเพราะว่าขามันยาวใช่ไหมมันยืดขาขึ้นโอ้ my god วิเคราะห์ความเป็นไปได้ของเกมมาครับผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะเว้ยเอ็งเคยเห็นป่ะไอซูโร
ไม่เคยเห็นเหมือนกันเลยเล่น Minecraft มาชิเบกาเปไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เลย
โอเคอย่างแรกนะครับเราต้องเกี่ยวแมงมุมลงไปในบ่อน้ำนี้ เรียบร้อยเดี๋ยวเราอย่างนี้ได้ปะ มันไม่ยอมลงว่ะเดี๋ยวนะผมว่าแปลกๆแล้วว่าเราต้องเกี่ยวแบบ เอ๊ะไอ้ฟ้าไอ้เราเกี่ยวด้วยได้ป่ะเพื่อน
เกี่ยวได้เดี๋ยวกูช่วยอีกแรงหนึ่งโอ้ว่าสองคนมา3
โอเค
2 1เกี่ยว
What เดี๋ยวอ๋อมันเหมือนมีออร่าอะไรป่ะ
ทำไมมันเหมือนปล่อยออร่าดำๆอะไรออกมาเลยอ่ะ
ไอ้ป้าลองลงไปรู้พร้อมกันแล้วเกี่ยวครับ
เราไม่ได้รู้พวกกันแล้วก็เกี่ยว
ได้ไหม โอ
ไม่ได้ เอา
้
แมงมุมขายาวขึ้น
ตายเฮก
โอ้ my god นี่คือร่างที่แท้จริงของสไปเดอร์อย่างนั้นเหรอ
เราตีไม่ได้ปะตีไม่ได้ไงอ่ะเอาตีไม่ได้ด้วยมันอมตะโอ้ยดูแต่คนลุกเลยอ่ะอันนี้ผมกลัวจริงนะเนี่ย
โอ้ยเอากรรไกรมาตัดขาสักข้าง
จริงเพื่อน <laughs> ตะเกียบ
อ๋อ
0.3% คือมันน้อยมากๆเลยเว้ยคือผมไม่รู้ว่ามันเกี่ยวอะไรแต่ว่าน่าเกี่ยวกับน้องแอนสลอตนะรอบนี้เฮ้ยทำไมมีแอนสลอตเยอะจังอ่ะเหมือนเขาเอาแอนสลอตมาปล่อย ว้าวฮะทำไมน้องแอนสลอตมัน เยอะฮะน้ำมันสีแดงโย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  killer axolotl แต่ก่อนหน้านั้นเหมือนมีแอนสลอตตัวหนึ่งที่มันตาเป็นสีแดงปกติมันไม่ได้ตาสีแดงด้วยแต่ถ้าผมลองย้อนคลิปดูน้องเขาตาสีดำเห็นปะน่าสนใจนะครับอันนี้ผมไม่มีทางแบบเชื่อได้เลยว่าถ้าเราเอาแอนสลอตไปปล่อยเนี่ยมันจะกลายเป็น killer axolotl ได้ถ้าปล่อยในบก
คิวเลยสลอดเนี่ยนะบ้าบอ
แอนสลอตคือเราต้องทำยังไงถึงมันถึงจะกลายเป็น killer ได้แค่เอาไปปล่อยในน้ำเนี่ยนะแล้วก็ไปว่ายน้ำกับน้องเฉยๆมันไปได้ด้วยเหรอเนี่ยไอซูโรมาดิ survival mode ด้วยตรงฝั่งนี้ก็ดูปกติว่ายน้ำปกติเลยนะครับผมว่ามันก็ดูปกติมากๆ
โอ้ตอนนี้กูไม่ปกติเพื่อน
ไอ้ฟ้า
ตอนนี้กูติดดิน
มีไหนแล้วเพื่อนเนี่ยไอ้ฟ้าทำไรอะทำไมสอนไปหามึงอะเอ้า
ดึงกูหน่อย อะทำอะไรวะเอ้าไอ้สลับมาเล่นด้วยกันเลย
เฮ้ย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 อันนี้ผมไม่เคยเห็นนะเดี๋ยวทำไมแอนสลอตมันดูว่ายไวขึ้นไหมเนี่ยคุณผู้ชมมันว่ายไวขึ้นจากเดิมปะเขาไม่บอกทีว่าทำไมแอนสลอตมันกลายเป็นอย่างนี้ได้ เดี๋ยวว้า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 ว what
ไอ้สลับตายหมดเลย
อ้าวป้า
เอ้ามันกลายเป็น
ไอ้ตัวสีแดงโอ้ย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 ช่วยด้วยป้า
มันจะฆ่าเรา
อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวไอ้ตลอดของจริงเหรอ
Axolotl killer มันฆ่า axolotl ที่เหลือหมดเลย
0.3% ไม่นะ
ไม่ก็สู้
ไอ้เจ้า player beta test คนเดิมก็ได้ส่งคลิปนี้มาต่อครับโอกาสเกิดขึ้น 12% แล้วมันเกี่ยวข้องกับแพนด้า ฮะทำไมแพนด้าตัวเล็กขนาดนี้นะผมไม่เคยเห็นมาก่อนนะเฮ้ยแต่ว่าเหมือนมันรักแม่มันมากเลยนะเว้ยดูดิเห็นปะพยายามเดี๋ยว รักแม่หรือฆ่าแม่ฮะ เอา อันนี้แปลกๆแล้วทำไมลูกแพนด้าสองตัวนี้มันถึงต่อยตีกันเนี่ยฮะทะเลาะเบาะแว้งกันเหรอ
อะไรวะน่ะทำไมมันดูหลักผิดศีลธรรมอย่างนั้นน่ะ
หวาน มีจริงเพื่อน
เอ้ามันมีจริงเหรอไอ้นี่ลูกแพนด้าเหรอตัวเล็กจังอ่ะ
มันน่ารักมากเลยเห็นไหมมันแบบรักครอบครัว
เอ้า
ไอ้ฟ้าต่อยมันทำไม
ตอนนี้เดียวตายเลย
คือถ้าเหมือนในคลิปเนี่ยเหมือนไอ้เจ้าสองตัวนี้มันจะไม่ถูกกันเว้ยแล้วมันจะต่อยกันอันนี้ผมไม่มั่นใจมันจะทำยังไงถึงจะต่อยกันได้นะครับหรือว่าเราต้องถอยห่างๆวาซู
แล้วก็ถอยออกมาห่างๆแล้วก็สังเกตเฝ้าสังเกตการ
พฤติกรรมของแพนด้านี่คือเขารักครอบครัวมากเลยดูดิปะตามไปติดๆเลยดูดิมันตามไปติดๆเลยดูดิเห็นปะไอ้คนน่ะโค
มันรักกันดีปกติดิมันจะต่อยกันได้ไง
ตรน่ารักอ่ะเดินตามแม่ครอบครัวด้วยเอ้ยน่ารักจริงๆเลยน้อง
ครอบครัวสุขสันต์น่ารักกันก็
เอ้า
ไอ้เท้าอะไรวะนะ
คุณผู้ชมเห็นไหมครับนี่เกิดอะไรขึ้นทำไมแพนด้าตัวนี้มัน โอ้ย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 อะไรอ่ะ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ไอ้แพนด้าเอาช่วยด้วยเพื่ออะไร
โอ้ช่วยกูด้วยเท้า
แพนด้าเดี๋ยวอะไรเนี่ยแพนด้าตัวนี้เป็นไรเกิดอะไรขึ้นเราเอ้า
เอา
ว้ายว้ายว้าย
อะไรวะเนี่ย
ไอ้แม่กูโดนตีตาย
โอ้ยเราแพนด้าเกสซีฟมันได้เกสซีฟไปหมดเลย
โอ้ my god ไม่เอาเลิกอันนี้ไม่ชอบเลยไม่ชอบเลย
มันไม่ได้ต่อยแม่มันมาต่อยเรา
ไล่เจ้าหมอนี่มันก็ได้ส่งคลิปมาต่อเนื่องครับโอกาสเกิดขึ้นกับไอ้เจ้าปลาปลากระเป้าเนี่ย 4.7% เท่านั้นเว้ยเขาทำอะไรเนี่ยเขาเหมือนสร้างวงจรอะไรบางอย่างใต้น้ำนะครับอ๋อฮะสร้างใต้น้ำแล้วมันยังไงวาง minecart of TNT คือระเบิดรถราง minecart แล้วยังไงครับ วางป้ายอันนี้เขาเหมือนเป็น pro player ไหมครับจริงไหมนี่ดูมึงงงๆนะการกระทำเขานี่อ๋อแล้วเขาก็วางปลาปลากระเป้าต่อวางไปตัวหนึ่งไว้บน TNT อย่าบอกนะว่าต้องจุดระเบิดอ่ะเอาจุดจริงอะเนี่ยอย่าบอกนะว่าเขาจะจุดแล้วโอ้ตายปะเนี่ยมันก็ตายดิ เอาได้ไงตายจริงอ่ะไม่เห็นตายเลยยังรอดปลอดภัยแล้ว ฮะ เดี๋ยวเหมือนมันเป็นตัวกระตุ้นให้ปลากระเป้ามันขยายใหญ่กว่าเดิมหมอดูดิคุณผู้ชม What นี่ต้องไปดูแล้วว่ะแล้วผมได้สร้างเครื่องจำลองขึ้นมาและไม่รู้ว่าไอ้เครื่องนี้เนี่ยมันเป็นการสร้างบั๊กให้กับเจ้าปากปากกระเป้าจริงหรือเปล่าแต่ดูจากทรงแล้วเองว่าแท้หรือปลอมกูให้เลยว่าปลอมแน่นอน
กูว่าแท้ว่ะเพื่อนอันนี้เป็น
มันไม่มี monster ตัวไหนใน Minecraft ที่มันทนแรงระเบิดได้นะเว้ย
ใช
โอ่เคผมวางปากกระเป้าไว้แล้วเรียบร้อยนี่เลยนิ่งๆเลยเอาละไอ้ซูพร้อมไหม
เออไอ้แจ๊บ
จะวางแล้วนะ
เอาวางเลย
จุดเลยละกั
โอ้มันดูปลาเป้ามันจะดูดน้ำแล้วมันก็จะมีชีวิตรอดกลายเป็นอาหารให้พวกเรากิน
น ได้
ไม่ก็รอบนี้ปลา
ตอม เฮ้ย
What
ได้เฉยแล้วน้องมันขยายใหญ่ขึ้นปะวะ
ใช่น้องมันขยายใหญ่ขึ้นเมื่อกี้
เดี๋ยวนะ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 
เอาน้องเดี๋ยวน้องตัวใหญ่ขึ้น
เดี๋ยว เฮ้ยมันเยอะ
มันกลายเป็นปลายักษ์ ปลายักษ์
มันใหญ่ก็เอาวัด
ปลายักษ์ปลาปีศาจเอา
ไปไหนแล้วอ่ะ
ปลายักษ์ไปปีศาจผู้หายสาบสูญ
เว้ยถ้ากันแนวแสดงว่าถ้ามันเป็นทุกตัวผมลองเสกปลากระเป้า3ตัวดูดิเฮ้ยใช่จริงไอ้บ้า
อะไรวะเนี่ย
มันกำลังตัวใหญ่ขึ้นหมดเลยมันกำลังตัวใหม่
โอ้ผมงงไปหมดแล้ว
วันนี้ผมว่าผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับเอาไป10ก็ได้คุณผู้ชมหลักกี่อะไรก็ลองคอมเมนต์แล้วกันนะไอ้เจ้าหมอนี่มันไม่เลิกส่งคลิปมาจริงๆนะครับรอบนี้โอกาสเกิดขึ้นเนี่ย 1.7 แล้วเจ้าหมอนี่นะครับอยู่ใน game mode ด้วยแสดงว่าเราใช้ game mode เอ้ยเดี๋ยวเขาทำอะไรกับจิ้งจอกอะจิ้งจอกมันนอนอยู่ไม่ใช่หรอ จิ้งจอกมันกำลังคาบเนื้อซอมบี้อยู่เดี๋ยวจะบอกนะว่าไอ้เจ้าหมอนี่เขาจะเอาซอมบี้ไปให้หมาป่ากินหรอหรือยังไงเดี๋ยวมันหมาป่าวิ่งหนีใครเขาจะมาฆ่าซอมบี้กันตอนเช้าถูกต้องปะเสกต่อปะเนี่ย แล้วหมาป่าตื่นเลยรอบนี้ตื่นแล้วยังไงอ่ะเหมือนเขามันจะต่อย player ปะเนี่ยมันจะกินเจ้าหมอนี่ปะเนี่ย วัวซอมบี้เอาตาเอาเดี๋ยวตะกี้นี่หมาป่ามันตีซอมมันตี creeper ปะเนี่ยแล้วดูที่ปากมันดิมันคาบมันเอาซอมบี้เป็นดาบอะกลัวตายจัดกลัวตายจัด ไม่รอดหมาป่าไม่รอดไม่รอดตายแล้วดูดิตายเพราะอะไรด้วยก็ไม่รู้เนี่ยไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าแต่ผมอยากเห็นหมาป่าคาบซอมบี้เป็นดาบมากๆเลยผมได้ทำการขังไอ้เจ้าสุนัขจี้จอกเอาไว้แล้วเอาละผมจะล่อซอมบี้มาแล้วครับมานี่มานี่มานี่น้องมานี่น้องดูดิว่ามันจะกินหมาป่าไหมดูดิหมาป่ามันกำลังนั่งรอ
ว่า โอ้ย
สุนัขจี้จอกไอ้เจ้าฟรอก
แต่สุนัขที่จอกมันอาจจะกินซอมบี้แทน
ฮ่า
อ้าว
เดี๋ยว ถ้าเป็นเหมือนในคลิป
ทำอะไรกัน
คือถ้าเราเสก creeper ออกมามันจะเปลี่ยนซอมบี้ให้กลายเป็นดาบฟูแล้วปะเนี่ย
โอ้ยทำไมมันเป็นแบบเนี้ย
ว้า
เอาจิ้งจอก
ฮ่า
เอ้าอะไรวะเนี่ย
ไอ้แม่กูได้ดาบซอมบี้ซอสอ่ะฮะ
อะไรเนี่ยซอมบี้ซอสวอตเดอร์มันทำได้ยังไง
แป๊บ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 ตะกี้ที่มันตีซอมบี้ใช่ป่ะถ้าผมลองเสกหมาป่าอีกรอบนึงโอ้
โอ้ย
โอ้
โอ้
โอ้โอ้
โอ้ โอ้
โอ้ไอ้ฟ้า
โอ้
ไอ้ฟ้าเพื่อน
เออ เออ
ไอ้ฟ้าเพื่อนมันโจมตี
what
player เหรอรอบนี้โอ้ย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 เดี๋ยว ไอ้ฟ้าเพื่อนไปอยู่หลัง เลือตายตายนะตายนะ
เจ้าจิ้งจอกชั่ว
อ้าวโอ้แต่ว่า damage มันไม่ได้แรงเท่าไหร่เนาะแต่ว่าเป็นอะไรที่แบบตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจมากเลย
ตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจจริงเพื่อน
โอ้อันนี้เอาไปสักประมาณ7แล้วกันได้ซอมบี้ซอสมาเฉยเลยงงมากคลิปต่อมาเนี่ยผมไม่อยากจะ spoil นะครับแต่ผมเห็นตัวอย่างมาแล้วโอกาสเกิดขึ้น 15% กับเจ้า Pillager Outpost คือเจ้าหมอนี่มันสร้างวงจรอะไรบางอย่างเว้ยทั่ว Pillager Outpost เลยอันนี้ผมไม่รู้ครับว่ามันทำเพื่ออะไรเหมือนมัน ดันทำไมอ่ะ โอ้ 15% คือมันดันมันไม่ได้ดัน Pillager เข้าด้วยกันแต่ว่ามันดันกระสุนปืนลูกธนูเข้าด้วยกันแล้วดูมันยิงเราดิโอ้ไม่ยังไงพี่ก็ไม่เชื่อพี่ไม่เชื่อแน่นอนเรื่องนี้อย่างแรกนะครับเราต้องหา Pillager ที่มันเกิดตรงนี้มาให้ได้เราต้องทำการออกแบบแล้วเราต้องสร้างวงจรใหญ่ข้างบนนี้ที่สุดเลยเพื่อนแต่ผมไม่ค่อยชอบ biome หิมะเลยว่ะเราหา biome อื่นปะ
เป็นไอเดียที่ดี
ตอนนี้นะครับผมได้สร้างวงจรขนาดใหญ่ขึ้นมาแล้วโอกาสมันเกิดขึ้นเท่าไหร่นะ 1.7 ป้าผมจำไม่ผิดหรือเท่าไหร่นะลืม
อาจจะเกิดขึ้นหนึ่งในล้าน
เราก็ต้องดัน piston อันนี้ให้มันชนกันพร้อมนะ
พร้อมเว้ยเรา
ปั๊บ
ไปก่อนชนกันแล้ว
ปั๊บ ทีนี้มันไอ้ป้าลอง
ปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บ
game mode survival นี่มันจะยิงมึงแบบ arrow รัวๆปะวะ
ก็ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติเอ้า
ปกตินี่หว่าเดี๋ยวผมมาลองอีกรอบนึงนะครับแบบรวดเร็วปั๊บปั๊บ
ไหนมันจะรวมกันจริงๆเหรอวะ
ไหนลองทุบดูนะรอบนี้ โอ้
เอาใหม่ก่อน
ไอ้พ่อนี่มาดูด่วนเหรอแหลกจัดเลย
มันยิงจนคอมกูค้างแล้วเพื่อน
โอ้ my god มันคือเรื่องจริงเหรอวะเนี่ยเดี๋ยวขอลองใหม่อีกรอบนึงดิอ๋อปกติดีถ้าเราลองดัน โอเคกี่คะแนนเพื่อนกี่คะแนน
กันหมด อันนี้กูให้สัก ประมาณสัก4/3คูณด้วย12
เป็นเท่าไหร่วะ
91
ไอ้เจ้า player คนนี้ก็ไม่เลิกส่งคลิปมานะครับโอกาสเกิดขึ้น 8.3% เอา ฆ่าหมาเอาทำไมเนี่ยชาติหมาเนี่ยอันนี้คือชาติหมาเนี่ยแล้วคุณชอบไหม ก็เอาฆ่าหมูด้วยเอาไอ้ฟ้าดูมันฆ่าหมูไปเลยเพื่อน
อ๋อ มันฆ่าหมูมันเลยทำไมอ่ะ
ไม่รู้แล้วมันหรือว่าเพราะว่ามันมีสัตว์เลี้ยงใหม่หรือเปล่าเฮ้ยไอ้หมอนี่มัน game mode survival creative มัน <gasps> เลี้ยง phantom
เฮ้ยแฟนทอมเดียนาเลี้ยงได้ด้วยเหรอ
ฮะ แล้วตอนนี้ phantom มันได้กลายเป็นเพื่อนของเราเรียบร้อยแล้วมันยังไงมันไปจมที่เราอะ แล้วยังไงชาวบ้านไม่ตายนั่นคือ
โอ้ my god
damage มันน้อยมากเลยเนี่ยกำลังเล็งอีกรอบนึงมันกำลังจะลงมาอีกรอบนึงแล้วก็โจมตีหรือเปล่า
What?
มันโจมตีด้วยแรงระเบิดด้วย
โอ้ my god โคตรเท่เลย
อุ้ยตอนนี้ผมตื่นเต้นมากเลยว่ะไม่รู้ว่ามันจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะไอซูเองว่าไงน้อง
กูคิดว่า จะเป็นเรื่อง
ผมว่ามันในเกม Minecraft มันไม่เคยมีสัตว์เลี้ยงที่ชื่อว่า phantom นะแต่ว่าผมเนี่ยได้เตรี่ยมเอาไว้เรียบร้อยแล้วนี่คือ
ใช
phantom ของเรามันอยู่ข้างในดิ
แต่อย่าลืมนะ
โอเคตอนนี้ phantom มาอยู่ในนี้ดูมันสัตว์ดูมันสัตว์นะน้องน้องเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักแล้ว
โอ้ my god สั่นสั่นสั่นใหญ่เลยแฟนตอม
เหมือนในคลิปเนี่ยมันจะกินแอปเปิลเป็นอาหารนะครับถ้าเกิดว่าผมลองให้ What โย่มันกินหมดเลยแล้วถ้าอย่างนั้นโอ๊ย อุ้ยอุ้ย
นี่ไงมัน บินตาม
อุ้ยมันเป็นไวขึ้นไหมเนี่ยเดี๋ยวนะถ้าเกิดว่าผมลองทำ set day ดูแล้วให้แบบพวกชาวบ้านมันออกมาเดี๋ยว ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
ไปฆ่าชาวบ้า
What
นชาวบ้านโดนลูกหลงตาย
เดี๋ยวใช่เหรอไอ้ phantom แป๊บนึงนะกิน
Yeah!
โอ้ โห
Oh my god!
แต่มันเท่ว่ะเพื่อนเอาเดี๋ยวเอาตอนรอบสุดท้ายอยู่นี่มันจะไปไหนมันจะไปไหนมันจะไปไหนอะ
เฮ้ยตัวนี้อาจจะเป็นตัวที่จิตใจดีมีเมตตา
จริงเพื่อน
ตัวนี้อยู่
ยังไม่จบครับ ไอ้เจ้า Player Server Beta Test Cheater เอาอีกแล้วส่งมาอีกแล้ววันละคลิปของจริงเว้ยคุณผู้ชมอ่ะอันนี้โอกาสเกิดขึ้น 17% เท่านั้นเป็นฟอนต์สีแดงด้วย
โอกาสเกิดขึ้น 17%
ฮะแป๊บทำไมไปโยเอ็มแล้ว <gasps> วิธีการเรียก villager ราชา villager โย่ โอ้โหน่าลองน่าลองน่าลองอันนี้พี่ว่าพี่ไม่เชื่อคือมันจะให้เจ้า trader สองคนนี้ไอคนนึง trade อะไร trade เหรียญทองคนนึง trade เหรียญเพชรแล้วยังไง
อ๋อคนนึงเทรดเหรียญทองคนนึงเทรดเหรียญเพชรหรืออีกคนเทรดบิตคอยน์
ถ้าผมลองโยน item มันจะวิ่งมาไหมฮะ bro ถามจริงดิเดี๋ยวมันคือมันจะเอา item หมดเลยเหรอผมลอง diamond บ้างนี้รอบนี้เมื่อกี้ emerald ไปแล้วมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนในคลิปนะอ่ะ emerald เอ้ย diamond แล้วยังไงว้าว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 เหมือนมันชอบ diamond นะรอบนี้ ใช่ไหมชอบได้ชอบแล้ว
What the fuck มันกลายเป็นลุงสีเหลือง
ราชามันก็เป็น
อุ้ยราชาให้ของดี Oh my god
โอกาสเกิดขึ้นเท่าไหร่นะ 17% แต่ว่าอย่างดีเลยดิ
Oh my god
ขออนุญาตถ่ายรูปคู่ด้วยนะคะพี่ป๊อปเอ้ยตั้งชื่อพี่ป๊อปเลยแล้วกันเนี่ย <laughs> เจ้าหมอนี่ไม่ยอมเลิกส่งมาจริงๆโอกาสเกิดขึ้นรอบนี้ 6.1% ด้วยโอ้ไม่อยากจะเชื่อเกี่ยวข้องกับลามะเหรอรอบนี้เอาทะเลาะกับลามะ <laughs> not today bro มันพยายามจะแบบทำให้ลามะนั้นมันโกรธเคืองให้แบบมันปล่อยน้ำลายออกมานะปล่อยน้ำลายนะเล่นน้ำลายเล่นน้ำลายอีกแล้วเล่นน้ำลายเล่นน้ำลายแล้วยังไงอ่ะก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นนี่ ไอ้ป้า
อ๋อ
ลามามันเล่นน้ำลายแบบ2 เท่า
เฮ้ยมันทำได้ยังไงเรามาเล่นน้ำลายสองเท่า
ว้าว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  ว้าวว้าวก่อแตกเลยก่อแตกเลยมันมี damage ด้วยน้ำลายลามะอันนี้ผมว่าไม่แปลกๆแล้วว่ะเดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่าว้าวคลิปนี้มันเกี่ยวข้องกับลามะคือเราต้อง game mode survival ไว้คุณผู้ชมหลังจากนั้นเราทำให้มันโกรธ
ลามะอาปิก้า
นี่เห็นไหมปกติเนี่ยมันจะแบบไม่มี damage ไว้ใส่เกราะเราเห็นบ้านเราถือโล่มา
นี่ยิงน้ำลายไม่เห็นมี
นี่
น้ำลายกระจอก
ยิงมาเห็นปะมันไม่ได้แล้วเหมือนในคลิปมันทำยังไงสักอย่างเนี่ยคือมันแค่ทุบเหรอ
ทุบแล้วมันจะยิงน้ำลายออกมาสองอันเนี่ยนะ
มา come on นี่
แน่
introvert จริงน้อง introvert จริง
ลามากินโรเบิร์ต
โอ้โหโอ้โหโอ้ยป้าโลกมันแตกวะน่ะโลกมันแตกวะน่ะ
โอ้โลกกูแตกอยู่ดีมันก็ยิงไปก็ได้
ว้าว ว้าว ไอ้ป้าเพื่อน
วันนี้กูทีเดียวตายเลยนี่ชุดโปรเทค10แล้วเว้ย
ใช่หรอ แป๊บนึงนะผมมีไอเดียว่ะถ้าเกิดว่าเราลองเอาลาม้าสองคนมาสู้กันมันจะเป็นยังไงวะ
สู้กันแบบดุเดือดเพื่อบ้านตัวตึง
โอ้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 มันยิงใครวะเนี่ยเอาหรือว่าต้องนี้เอาตายยังไม่ได้สู้เลยตายแล้ว
โอ้โหมันยิงเป็นปืนกลเลย
What มันเกิดขึ้นได้ยังไงวะเนี่ยอันนี้ผมโคตรงงเลยว่ะ
มันเกิดขึ้นได้ไงกูตายอีกแล้ว
เอ้า ปืนไรเฟิลของเทและคลิปรอบนี้เกี่ยวข้องกับชาวบ้านเว้ยไอ้ฟ้าโอกาสเกิดขึ้น 13.1%
ชาวบ้าน 13.1% ชาวบ้านอะไรวะน่ะ
มันขังชาวบ้านไว้อะแล้วเขาทำยังไงเนี่ยเดี๋ยวขอกอหน่อยขังชาวบ้านแล้วเขาก็ตีชาวบ้านรัวๆเหมือนชาวบ้านเขาโกรธไล่ชาวบ้านหา
เอ้า อะไรนะเราเป็นชาวบ้านมันรวมร่างกันกลายเป็นรถไฟได้ด้วยอ่ะ
รอบนี้ยังไงผมก็ไม่เชื่อว่ะพี่ไม่เชื่อเรื่องแบบนี้มันดูแปลกๆเกิน
แบบนี้ไม่เชื่อพี่ไม่เชื่อ
summon villager เนี่ยผม summon สดๆให้ดูเลยคุณผู้ชมและหลังจากนั้นนะครับ
เบเจอร์ทั้งหลาย
เราแค่ต้องทำให้มันแบบยังไงนะ
รวมร่างกัน
aggressive ตีรัวๆ ตีรัวๆตีรัวๆแล้วมันยังไง
เอาว่ะ NPC aggressive ตอนนี้มัน ลายเอ้า มันกลายเป็นรถไฟไปแล้ว
ฮะ มันคือเรื่องจริงอีกแล้ว
โอ้ my god มันรวมกันเป็นหนึ่งเดียวจริงแล้วชาวบ้านทุกตัวหน้าเหมือนกันไม่ใช่เพราะความบังเอิญแต่จริงแล้วมันเป็นหนึ่งเดียวกันมาก่อนจริงๆแล้วชาวบ้านนั่นคือรถไฟ
แล้วมันตีเราปะวะมันนิ่งเลยมันไม่ตีเราด้วยเพื่อนโอ้
มันไม่ตีเราเลย
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าฆ่าพี่อย่าไม่เอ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 า
เรา
เลิกไม่เอาเว้ยเลิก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 
เลิก
คลิปนี้โอกาสเกิดขึ้นแค่ 0.1 เท่านั้นมัน spam Minecraft TNT ที่ The End แล้วมันก็ ก็ดันให้มันลงไปไอ้ตรงที่เป็นแท่นตายของ Ender Dragon น่ะแล้วยังไง แล้วฮะแล้วไข่มัน drop ไข่ drop ได้ยังไงวะมังกรก็ตายหมดแล้วนี่มันวางไข่2อันด้วยเดี๋ยวไข่มันจะฟักเป็นมังกรตัวใหญ่เหรอ
จะบอกนะไข่สองอันรวมกันกลายเป็นไข่มังกร rainbow แล้วมังกร rainbow จะออกมา
มันเป็นไปได้ด้วยเหรอวะเพื่อน
มันเป็นไปไม่ได้เพื่อนคิดหน่อยเพื่อน
ว้าว
โอ้ my god ลูกมังกรโคตรน่ารักเลย
อันนี้ง่ายมากผมชอบคือเราแค่มา DN แล้วก็สแปม Minecraft TNT แล้วระเบิดแล้วแรงระเบิดไว้ตรงนี้รัวๆแล้วหลังจากว้ายเปล่า
อุ้ย วาง minecart เยอะๆเลย
ใจเย็นดิเพื่อนเอา
ก็ทดลองเกิดการผิดพลาด
และหลังจากนั้นใช่ไหมเราแค่ดันมาลงไปพร้อมยังเพื่อน
พร้อมแล้วเพื่อน
เนี่ย
เงียบไปแล้วที่จำนวน100 ล้านลูกลงมาแล้วไป
ว้า ว แล้วไหนไข่อะไหนไข่อะ
เอาไข่หาย
ไข่จ๋านี่ไงนี่ไงนี่ไงได้แล้ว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 แล้วหลังจากนั้นเราได้ไข่มาแล้วแค่ต้องวางมันใช่ไหมอ่ะเรายังไงวะไอ้ฟ้าเดี๋ยวลองเลียดิเพื่อน
อ๋อเราต้องวางไก่ด้วยไหม
ฮะ
เลเจนซี่
ไหนเอาไข่หายเอา เราไงมันฟักอ่ะเอาไปไหนแล้วอ่ะโอ้
นี่ไงเอ้ามันฟังออกมาแล้วไงก่อน อุ้ยนี่ลูกมังกรเหรอเนี่ย
ดูหางดูหางดิอุ้ยน่ารักอ่ะ
อุ้ยดูอย่างสะบัดเลย ไม่เอาไก่มาตัด
โลกจิตจังวะวันนี้เอ้ยวันนี้ถือว่าคลิปเราตัวมันเรื่องจริงหมดเลยเนี่ยไอ้เจ้าคนที่เอาส่งคลิปให้ดูก็ถือว่าเอ็งเก่งใช้ได้เลยดีกว่าน้อง
โอ้ใครส่งคลิปมาให้เราอ่ะ
เฟี้ยวจัดเฟี้ยวจัดโอเคขอลาไปแล้วกันใครชอบกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยลากับเจ้ามังกรไปแล้ว
เฮ้ย ไม่ม้าไปก่อนดิม้าไวกะลา มุก2019